ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่นะครับผมแนวมักคือเก่าพี่น้อง ขนมจีนน้ำยากะทิครับพี่น้อง อืมจวดจวดแซ่บๆเหมือนกันนะครับผม
โอเค
อืม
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 สั่งเป็น ได้สั่งได้เป็นได้เป็นอะไรคะพี่ ไม่ของพี่พี่สั่งเป็นอะไรคะพี่สั่งยัง
อืม ไม่ได้กินโดนพี่น้อง
อ่าแป๊บนึงนะ หมายถึงพี่รบกวนทักเข้าไปในข้อความเพจแอลหนู ใช่พี่สั่งพี่พี่สั่งหนูผ่านผ่านเพจผ่านเพจหรือว่าผ่านไลน์
จำพระขา
มันเป็นแอลไม่ได้ขายใน Lazada เลยพี่ จริงเหรอ <laughs> มันมีชื่อหนูใช่ไหม แซ่บนัว ใช่ใช่ แต่ว่าพี่พี่สั่งผ่าน Lazada เหรอ อุ้ยหนูไม่เคย ใช้แอป Lazada ขายของเลย อืมมีคนแอบอ้างหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยแต่แต่ว่าก็เบอร์โทรก็ถูกต้องแล้วนะอันนี้เบอร์แอลนะ ใช่ใช่
แกมทั่วผู้พี่น้อง
ไม่ค่ะ ของหนูขายเครื่องสำอางหนูทำเพจพี่รบกวนเข้าไปดูเพจหนูก็ได้แอลชวนกินแซ่บนัวหนูทำเพจแต่ว่าหนูจะขาย สบู่ครีมอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้ขายใน Lazada นะแต่หนูก็เลยงงว่า ไม่หรือว่าหนูอ่ามันมี แสดงว่าหนูต้องมีคนให้ที่อยู่ไปแน่เลยหมายถึงว่าลูกค้าที่ให้ที่อยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าหนูว่าส่งครีมไป แต่ว่าชื่อที่อยู่ถูกต้องเป็นชื่อคุณพี่ใช่ไหม อืม น่าจะเป็นหนูส่งแหละ แต่ว่าที่อยู่ชื่ออะน่าจะเป็นตรงเนี้ย ก็
อืม
อ๋อ ใช่แต่หนูว่าไม่ได้ขายอะไรนะที่พี่บอก <laughs> หนูก็ไม่รู้จักชื่อใช่ ใช่แล้วแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าใครเอาชื่อที่อยู่ตรงนี้ไปหรือเปล่ามีใครมีคนที่รู้จักไหมคะ
อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง <laughs> ครับน้องกันครับ
ใช่ แสดงว่าต้องมีคนให้ชื่อที่อยู่ผิดแน่เลยไม่งั้นหนูไม่เอาชื่อกับที่อยู่ส่งไปถูกคนขนาดนี้ <laughs> อ่า ไม่รู้ว่าใครจะไม่ได้รับหรือเปล่าเนาะทีนี้ ชื่อชื่ออะไรคะพี่ จุฑารัตน์ ท่าแพงใช่ไหมคะ มีครีม ครีมครีมหนึ่งกล่องเซรั่มหนึ่งกล่องเซรั่มหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สบู่ก้อนหนึ่งใช่ไหม ใช่อันนี้แหละที่หนูขาย ใช่ จุฑารัตน์ท่าแพง เดี๋ยวหนูลองโอ้จะได้หายังไงลูกค้าเยอะมากขายให้ทีนี้ เขาน่าจะสั่งแอลมาผ่านเพจแหละมันมีข้อความเพจเพจอะไรเดี๋ยวหนูลองไล่ดูก่อน อ่า
จวนแห้งพี่น้อง
ใช่แต่หนูเดี๋ยวหนูจะลองเข้าไปดูว่าเป็นเฟซใคร เดี๋ยวหนูจะลองทักเขาไปถามดูก่อนเนาะ เออแล้วจะเอาที่อยู่มาจากไหนเนี่ยแหละ แต่หนูไม่เคยไม่ไม่ ไม่พี่จ่ายตังค์เข้าไปแล้วเหรอ ใช่ใช่เพราะของหนูไม่มีเก็บปลายทางก็คือถ้าใครที่ซื้อก็คือโอนเลย อ๋อมันเป็นปลายทางใช่ไหม อืม เดี๋ยวยังไงหนูจะไล่ดูนะคะขอบคุณมากนะคะ อืม ส่งคืนตามที่อยู่ได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูโอนค่าส่งไปให้ ใช่ พี่มีไลน์ไหมเดี๋ยวหนู add ไลน์ไปหา เป็นเบอร์ก็คือเอาเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ได้ของหนูเป็นอ่าตัว
จวดแห้งพี่น้อง
N N นะคะ N N เนาะ N N แล้วก็ N แล้วก็ขีด N เล็ก อ่าไม่ใช่ underscore ค่ะเป็นขีดตรงกลางใช่ แล้วก็ตัว T ทั้งหมดเล็กเล็กหมดเลย
อืม
T L I
อื ม
T L E
เปื่อยกำลังดีพี่น้อง
ยี่สิบสี่ศูนย์ห้าสามหก ได้ค่ะยังไงพี่ลอง add ไลน์แอดมาหน่อยนะคะ อืม อืม ได้ ได้ เออวันไหนก็ได้ ไม่เป็นไร ยังไงขอบคุณคุณพี่มากนะคะ โอ้ใครเอาที่อยู่ไปเนาะ ได้ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ อืม
อืม อืม <laughs> ผักมีน้ำ แซ่บครับพี่น้อง เบิดถาดเลย อืม ส่ำนี้กำลังพอดีแซ่บพี่น้อง ถ้าเปื่อยกว่านี้มันละลายในปากโพด <laughs>
นี่คือแผงสี
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ขนมจีนเนาะน้ำยากะทิให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง
มาคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้องสิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปการกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม